คุณผู้ชมครับอย่างที่บอกไปไว้ในสตูนะฮะว่าผมจะพาคุณผู้ชมมาอยู่ต่างจังหวัดตอนนี้เราอยู่กันที่หมู่บ้านมังกรสวรรค์นะฮะผมพามาในงานเปิดงานแถลงข่าวสุพรรณมิวสิกเฟสติวัลแล้วก็จะมีการสัมภาษณ์ศิลปินคนหนึ่งด้วยค่ะติดตามชมกันว่าเป็นใคร
สุพรรณ ติงติงติงหยิบขันมารองน้ำตา หอบขึ้นมาเดินตามขบวนแห่ไป หิวหอหิวต้นขบวนร่าเริงไปไหน ฮือฮือฮือคนสุดท้ายร้องไห้เดินตามเอ้าโห ช่วยกันหน่อยนะครับหนึ่งสองเอ้าโห เอ้ยด้านซ้ายมาแรงนะ
หากมีเวลามาเยี่ยมบ้านนาบ้างนะพี่นะ อย่ามัวไปเหอะแสงไฟในเมืองมั่งคั่ง อย่ามัวไปจ้องติดนักร้องคนดัง ทุ่มเงินเป็นตั้ง แล้วก็ยังไม่ได้ตัว ได้กินไข่ดาวสดสดขาวขาวหอมห กฟุ้งฟุ้ง อย่าลืมบ้านทุ่งที่กินผักบุ้งแกงคั่วเจอสาวงามทรงอย่าไปหลงตามัว ไปคว้ามามัวระวังตัว หน่อยนะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ อ๊อฟศุภณัฐนะครับ
เปาเปาวลีพรพิมลค่ะ
นะเราสองคนนะครับ ตอนนี้ก็มาอยู่ในงานแถลงข่าวครับผมของสุพรรณบุรีมิวสิกเฟสติวัลสองพันสิบสาม
ค่ะ
ครับ
ที่อุทยานมังกรสวรรค์นะคะ ต้องบอกว่าอยู่ที่จังหวัดบ้านเกิดตัวเอง เน
สุพรรณบุรี
่
แน่เขาเจ้าบ้านผมคนข้างบ้าน <laughs> เพื่อนบ้าน
ค่ะว่า เพื่อนบ้านเพื่อนบ้าน
อ๋อ เออ ใช่
ใช่ค่ะ ต้องบอกว่าวันนี้นะคะอยากจะเชิญชวนแฟนๆนะคะ ชาวนี่ซุปเปอร์ลูกทุ่งนะคะ ต้องบอกว่าวันที่ สิบสาม กับ สิบสี่ ต้องมากันให้ได้เลยมาชมคอนเสิร์ตค่ะสำหรับศิลปินแกรมมี่โกลด์เรานะคะ
ครับ
แล้วก็ศิลปินทางสตริงด้วย
ทางสตริงของแกรมมี่เรานะครับผมก็เชิญชวนนะครับผมสำหรับใครที่ต้องการพักผ่อนหย่อนใจแล้วก็เที่ยวแล้วก็สนุกสนานนะครับวันนี้ผมมีครบแน่นอนบอกได้เลยครับถ้างั้นมาเจอกันนะครับวันที่
ค่ะ อืม ใช่
สิบสาม กับ สิบสี่ กันยายนนี้
ในงานสุพรรณบุรีมิวสิกเฟสติวัลค่ะ
สุพรรณบุรีมิวสิกเฟสติวัล ขออนุญาตฝากผลงานแล้วกันนะครับสำหรับแฟนๆของซุปเปอร์ลูกทุ่งนะครับผมก็นะฮะเพื่อความใกล้ชิดสนิทสนมนะครับเรามาดูไลฟ์สไตล์ของออฟกันกับการติดตามเนาะแบบแบบเขาเรียกว่าออนไลน์นะฮะโลกออนไลน์โซเชียลเน็ตเวิร์กนะฮะไม่ว่าจะเป็น Instagram Facebook หรือว่า Twitter นะครับเขียนภาษาอังกฤษว่าออฟศุภณัฐนะครับโอ้โหคือเราเจอกันอย่างใกล้ชิดแน่นอนนะฮะสำหรับคนที่อยากติดตามเรื่องผลงานเรื่องเพลงเรื่องหนังอย่างนี้นะฮะเปิดใน YouTube ก็ได้นะครับแล้วเขียนว่าออฟนะครับขึ้นมาหมดเลยแน่นอนแล้วก็อัลบั้มเป็นคนแรกที่เธอคิดถึงหรือเปล่าส่วนล่าสุดครับกำลังทำอัลบั้มอยู่บอกไว้แค่นี้แหละครับ <laughs> เดี๋ยวมาลุ้นกันว่าสไตล์ไหนนะครับแต่ลูกทุ่งแน่นอนอยู่แล้วโอเคขอบคุณนะครับ
<laughs> เย
โอเคออฟ
ครับได้เลย
้
ไปเดี๋ยวพี่ไปกับเปานะ
อ่าฮะ
ไปเปาเดินคุยกัน
เอาบ๊ายบายอยู่นี่แหละ
เจอกันนะ
นี่นี่นี่อย่าลืมช่วยเขาเก็บของทีมงานด้วยนะ
เออ
โอเคบ๊ายบาย
อยู่นั่นแหละอ่ะเปา
ตา
ช่วงนี้เรียกได้ว่าพี่เจอหนูทีไรนี่พี่ไม่มีโอกาสจะนั่งคุยเป็นกิจจลักษณะเลย
ใช่ คือชีพจรรองเท้า
อืมวันนี้วันนี้ก่อนจะมานี่ก็ยังได้ข่าวว่าถ่าย
<laughs> ไม่ใช่ ใช่ค่ะ วันนี้ก็ตื่นตีห้าไปถ่ายที่สมุทรสาครนะคะ
กลับยังไงเล่า
บ๊ายบายค่ะบ๊ายบายค่ะ ก็ถ่ายที่สมุทรสาครค่ะ
อืม
ก็เพิ่งถ่ายได้ประมาณสองฉากเองถึงประมาณ
อืม ถ่ายถ่ายถ่ายละครอะไรนะ
ละครวุ่นนักรักหรือหลอกทางช่องห้าค่ะสิบกันยายนนี้แล้วได้ชมกันนะคะ
อืม อืม อืมอืมอืม
ก็ต้องบอกว่าช่วงนี้ก็ถ่ายหนักมากๆเพราะว่าถ่ายไปออนไปด้วย
อ่า อ่าถ่ายไปออนไป
ใช่
<laughs> เรียกได้ว่าถ่ายเพิ่งสิบเปอร์เซ็นต์เองเนาะ
<laughs> ใช่ค่ะ
เมื่อกี้มีแว่วๆมาว่าสิบเปอร์เซ็นต์เอง
ใช่ แต่ว่าเราก็พยายามจะทำให้เต็มที่เพื่อแฟนๆ
อืม
<laughs> ถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้พักกันเลย <laughs> บางวันนี่ก็ถึงประมาณแบบตีสามอะไรเงี้ยค่ะใช่
อืม ตีสามตีสามเลยเหรอ
ใช่ แล้วก็อีกเช้าวันหนึ่งก็ถ่ายต่ออะไรเงี้ยคือพวกเราแบบว่าอยากให้ละครออกมาดีด้วยค่ะ
อืม อืม
อืม
แล้วได้ได้ยินข่าวว่านอกจากวุ้นเอ่อที่เอ่อละครเรื่องใหม่เนี่ยยังจะมี
สมหวัง <laughs> สมหวัง <laughs> ค่ะแฟนคลับสมหวังค่ะ
สมหวังสมหวังสมหวังแฟนคลับแฟนคลับ
เดี๋ยวเดี๋ยววันที่สิบดูละครอีกนะคะ ช่องห้าเล่นเป็นขนุนครับ <laughs> ขอบคุณค่ะเนี่ยจำได้ด้วยสวัสดีค่ะ
อ่าแฟนคลับเพียบเลย
ค่ะ
วันนี้มางานเปิดงานสุพรรณเฟสติวัล
สุพรรณเฟสติวัลสองพันสิบสาม
เป็นยังไงบ้างคือคือตอนนี้เรียกได้ว่าถ้าเกิดสุพรรณนะพูดถึงสุพรรณก็ต้องเปาวลีเลย
ค่ะ
ตอนนี้คือแบบมันเปลี่ยนไปแล้วแล้วตัวโดยส่วนตัวเปาเปารู้สึกไงบ้าง
เปลี่ยนไปในทางที่ดีมากๆ เพราะว่าตั้งแต่เปาเด็กๆมาเปาก็ ต้องบอกจริงๆเลยว่าเปาเป็นคนด่านช้างแล้วก็ไม่ไม่ค่อยได้มีโอกาสได้ไปเที่ยวที่ไหนส่วนมากก็จะเที่ยวในเนี่ยแหละในจังหวัดสุพรรณเนี่ยแหละไม่ว่าจะเป็นบึงฉวาก
อืม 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 อืม
วัดป่าเลไลแล้วก็วัดต่างๆที่อยู่ในสุพรรณเพราะว่าสุพรรณก็ขึ้นชื่อเรื่องวัดด้วยค่ะแล้วก็ที่อุทยานมังกรสวรรค์ก็เป็นอีกที่หนึ่งที่เปาภาคภูมิใจมากๆเพราะว่า
อืม อืม อืมอืมอืม
เป็นมังกรสวรรค์ที่ศักดิ์สิทธิ์เพราะว่าเป็นศาลหลักเมืองคู่คู่บ้านคู่เมืองของสุพรรณด้วย
อ่า อ๋ออย่างนี้นี่เอง
ใช่ค่ะ
คือตอนเนี้ยถ้าเกิด ถามถึงแบบแฟนคลับหรือแฟนรายการอะไรพวกเนี้ยเขาจะบอกเลยว่า เปาวลีเนี่ยก็ถือว่าเป็นของดีเมืองสุพรรณเลย
ของดี <laughs> ก็ดีใจค่ะที่ได้เกิดเป็นคนสุพรรณมีมีเอ่อมีวัฒนธรรมมีเอกลักษณ์เป็นของตัวเองภูมิใจที่ได้พูดเนอร์ภูมิใจที่ได้ขึ้นชื่อว่าเป็นเป็นเด็กสุพรรณอะไรอย่างนี้แล้วก็เอ่อคือ
อืม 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 อืม
งานสุพรรณบุรีเฟสติวัลเนี้ยครั้งนี้ถือว่าเป็นครั้งยิ่งใหญ่ที่เปาจะได้นำโชว์ใหม่มาเปาจะได้นำโชว์ใหม่มาโชว์กับแฟนๆได้ชมกัน
อืม ก็คือวันที่สิบสามนี้เราจะได้เจอโชว์ใหม่ของเปาวลีเต็มโชว์เลย
ใช่ค่ะต้องบอกว่ามีความหลากหลายมากขึ้นในโชว์อยากให้แฟนๆได้มาชมกัน
อืม ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราเจอกันอีกทีวันที่สิบสามครับเพราะตอนนี้รถมารอแล้ว
นี่ รถมาแล้วเราจะต้องไปถ่ายละครต่อแล้ว
เหนื่อยไหม ถ่ายละคร
<laughs> มันก็เหนื่อยแต่มันก็สนุกค่ะเพราะว่ามีมีมีอะไรอะมีอะไรให้ทำแบบว่าเยอะมากๆเลย
อืม
ทั้งทั้งดราม่าทั้งบู๊ทั้ง
อืม
comedy คือทำให้เราแบบว่าตื่นตัวตลอดเวลา
อืม อืมไปเรียกได้ว่าหมดเวลาแล้วพี่
อืม ไปด้วยกันไหมคะไปด้วยกันเลย
อ๋อไม่อ่ะต้องไปงานอื่นต่ออ่ะนอกจากเปาวลีแล้ว
<laughs> จริงเหรอโอ้โห
นะโอเคแล้วเจอกันวันที่สาม
นี่ก็ฮอตค่ะใช่ค่ะก็ฝากกันด้วยนะคะสุพรรณบุรีเฟสติวัลสองพันสิบสามเจอกันสิบสามนี้แน่นอนจ้า บ๊ายบายอย่าลืมอย่าลืมดูขนุนด้วยนะสิบกันยายนนี้ ช่องห้า <laughs> ไปแล้วค่ะ
เนี่ยฮะ ศิลปินนั่งรถไป ผู้สื่อข่าวช่างภาพอะไรทุกอย่างเดิน วันนี้มากันสองคนแบกขาตั้งกล้องเองช่างภาพถือกล้องสองตัว สนุกสนานกันไปขำๆ เอาละครับคุณผู้ชมครับตอนนี้ก็อยู่กันที่งานสุพรรณเฟสติวัลนะฮะตอนนี้พี่ต่ายอรทัยกำลังจะเดินผ่านเราไปนะฮะสวัสดีครับพี่ต่าย อ๊อฟศุภณัฐนะฮะแล้วก็เปาวลี ไปไหนอ่ะ อ๋อไปที่เวที งั้นเดี๋ยวเราตามเขาไปที่เวทีกันต่อนะฮะ
เท้า
เท้าอะไรครับสุพนัท
ก๋วยเตี๋ยวท่านเท้า
อ๋อท่านเท้า
อืม
อร่อยเนาะ
อร่อยอร่อยอร่อย
ชวนพี่ต่ายไปกินนะ
ไม่ต้อง แทบไม่ต้องปรุงเลยพี่ต่ายได้ทานหรือยังครับ
ยังค่ะยังเลย
ยัง
ไม่เคยเข้าไปเดินข้างในเลยค่ะ มาที่นี่สองครั้ง
บอก บอกว่าพี่ต่ายควรเข้าไปทานนะฮะเพราะว่าอร่อยมากไม่ต้องปรุง
อีหลีวะ
อืม
อีหลี
แซ่บ
เดี๋ยว
แซ่บ
เอออ่า
เดี๋ยวค่ะเดี๋ยวมีโอกาสเดี๋ยว
เป็นคนชัยนาทนะ
โอ้ยผมเป็นคนกรุงเทพ
คนกรุงเทพเหรอ
เตรียม
เป็นคนกรุงเทพแต่พูดได้
มาอยู่นานหรือยัง
อยู่ได้ยี่สิบกว่าปีแล้ว
ยี่สิบกว่าปีแล้วนะโอ
โอ้ย
้อยู่แล้วอยู่แล้ว
แล้วเดี๋ยววันนี้ออฟกับพี่ต่ายขึ้นเมื่อไหร่ฮะ
จะเป็นของอ๊อฟเป็นคิวแรกๆหน่อยนะครับผม
ก็ไล่ๆกันขึ้นนี่แหละค่ะตามคิวตามคิว
อืม
ก็คือพี่ต่ายจะขึ้นก็ไล่ออฟลงแล้วก็ขึ้น
<laughs> ไม่ใช่
เฮ้ยหมายถึงว่าขึ้นไล่ๆกัน
ไล่ๆกันไม่ได้
อ๋อ
ไม่ไม่หมายความว่าไล่โอ้ใครเขาจะไล่กันล่ะครับ
ได้ไม่ได้ไล่น้องลง
แล้วตอนนี้น้องเปากับเอิญก็เตรียมตัวอยู่
เตรียมตัวค่ะเตรียมตัว
ส่วนพี่กับออฟก็เตรียมตัวให้สัมภาษณ์
ก็
ใช่
ค่ะเตรียมตัวด้วยแล้วก็เดี๋ยวหลังเวทีเราก็มีทานข้าวซ้อมพงซ้อมเพลงรอ
อืม
แน่ใจนะฮะว่าจะทานข้าวตรงนี้ไม่ไปร้านก๋วยเตี๋ยว
<laughs> ยังค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอดูว่าเสร็จคอนเสิร์ตก่อนก็อยากเข้าไปเดินเหมือนกันว่าข้างในมีอะไรบ้าง
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแล้ววันนี้จะจะทิ้งกันอีกหรือเปล่า
สอง ฮะ ไม่ไม่ไม่ทิ้ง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 
แหมมาอีลูปเดิมแล้วนะครับ
ตื่นตีห้าไปถ่ายที่สมุทรสาครนะคะ
เดี๋ยว จะกลับยังไงเล่า
บ๊ายบายค่ะบ๊ายบายค่ะ
ไม่ทิ้งไม่ทิ้งแล้วไม่ทิ้ง
สัมภาษณ์กันไปสัมภาษณ์กันมาหนีกันเลยนะครับ
ไม่ทิ้ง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 ออฟศุภณัฐอยู่ออฟศุภณัฐอยู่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 
โอเคนะยังอยู่นะ ผมจะได้ทำใจไว้
อ๋ออยู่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 
ยังอยู่นะโอเค เดี๋ยวเหงานะฮะคราวที่แล้วกลับไม่ได้
ไปเดี๋ยวให้สองคนนี้พี่สองคนไปสัมภาษณ์นะนะเขาตั้งกล้องรออยู่นู่นละ
รูปประพันธ์สันธานนะของหล่อนออนแอนอรชรยิ่งตอนยิ้มนิ่มนวล ส่วนสูงสูงพอสมควร ผิวพม่านในตาเชิญชวนสร้างความปั่นป่วนให้มวลหมู่ชาย ซ่อนเล็บเหมือนเสือซ่อนลายถ้าเจอเธอที่ไหน อย่าปล่อยให้เธอลอยนวล
สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆที่อยู่ฝั่งนี้ด้วยนะคะ มา ลูกไร้เดียงสาผ่านไปยากและน่าหัก น้องไม่อาจเป็นผู้ทำให้รังลา อายฮักแท้รู้แก่ใจตลอดเวลาเราเจอกันช้าจึงได้แต่หาทางปลง ทำบ่ลงน้องทำบาปบ่ลงเฮ็ดบ่ลงน้องเฮ็ดบาปบ่ลงหยุดเถิดนะอายอย่ามา พะวง ชาตินี้คงได้แค่เป็นชู้ทางใจ
จะไหนอะลงเทปมา ยังกินข้าว
ถ่ายด้วย
ได้อยู่ พลาดแล้วเธอ
ใจร้าย ค่ะ
พลาดละ
พี่ก้า
เป็นไงบ้างวันนี้
ค่ะวันนี้อยู่ที่งานสุพรรณบุรีเฟสติวัล สองพันสิบสาม ค่ะ
คือกำลังมองอยู่ว่าพูดผิดหรือเปล่า
ไม่ผิด
ไม่พี่นะ
ไม่ผิดไม่ผิด
เป็นไงบ้างดูแบบเป็นครั้งที่เท่าไหร่แล้วของเรากับแฟนคลับ
ค่ะ
ที่เป็นบ้านตัวเอง
ก็
แบบงานใหญ่อย่างเงี้ย
หลายเอ่องานใหญ่ๆก็หลายครั้งค่ะเพราะว่าที่สุพรรณจัดงานใหญ่บ่อยมากไม่ว่าจะเป็นเทศกาลอะไรก็ตามจะจัดจะจัดบ่อยมากค่ะแล้วก็เอ่อครั้งนี้ถือว่าเป็น
อืม อืม อืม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  อืม
festival ครั้งแรกของสุพรรณบุรี
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะจ๊ะถ่ายถ่ายถ่ายรายการก่อน
<laughs> ก็เป็น festival ครั้งแรกของสุพรรณบุรีค่ะเป็นครั้งยิ่งใหญ่เลยแล้วก็ดีใจที่ได้
อืม อืม
เอ่อยังไงคะได้เชิญพี่ๆศิลปินแกรมมี่เนี่ยมาเยี่ยมบ้านเรานี่
อืม อืม อืมอืมอืมแต่ออฟสุพนัทเขาบอกว่าเขามาบ่อยๆนะเขาเป็นทางเป็นจังหวัดเราเป็นจังหวัดข้างบ้าน
ค่ะ เป็นเพื่อนบ้านกัน
เป็นข้างบ้านจะบอกทางผ่านก็ไม่ใช่
นี่อยู่ไม่อ่าใช่สิชัยนาทต้องผ่าน
<laughs>
<laughs> เวลาไกลกรุงเทพ
เออ
<laughs> ค่ะ ก็อันนี้พี่เอิญกำลังร้องอยู่เปล่าก็รอให้พิธีการใช่ค่ะ
ก็ก็เตรียมตัวเตรียมตัวจะขึ้นเวทีที่จะเป็นงานพิธีการแล้วเนาะท่านบรรหารก็มานู่นละ
ใช่ค่ะ มาแล้ว
ไปให้น้องเตรียมตัวดีกว่าแล้วเดี๋ยวมีโอกาสค่อยมาคุยกันต่ออีกหน่อยเนาะ
โอเคค่ะ เอาไว้ร้องเสร็จแล้วกันเนาะ
ดีเหรอ
นี่
เออลองเสร็จก็ลองเสร็จอ่าอ่าอ่าโอเคจ้ะ
<laughs> ต้องอยู่นะต้องอยู่ให้ครบ
โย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 โอเคจ้า
ได้เอาคุณค่ะ
น้องขนุนน้องขนุน
ขันหนุน
ไป ไปไปไปน้องไปก่อนเลย
โอเค
กรุณาอยู่ในระยะของความคิดถึงในระยะที่ใจซึ้งซึ้ง จะพอส่งถึงกันได้ กรุ ณาคิดถึงแต่ฉันกรุณาไม่คิดถึงใคร อย่าลืมอย่าลืมนะจ๊ะคนดี ก็อยากจะรู้เมื่อไรจะมา ถ้าติดธุระหรือว่าติดอะไร มาทำให้รักแล้วก็ลบหนี้หน้าตาดีๆทำไมใจร้าย เบอร์โทรอื่นจะได้ยินเสียงรอสายแบบแบบแบบว่าให้รอ แต่เบอร์นี้จะได้ยินเสียงใจบอกว่าว่าไง ฮะฮะฮะท่านกำลังเข้าสู่บริการรับฝากหัวใจ ลงทะเบียนฝากไว้ตัวเอากลับไปใจเก็บรักษา ยอมจำนนเธอแล้ววันนี้แค่แรกเห็นหน้า ฝากไว้กับฉันนะหัวใจของเธอแลกเบอร์โทร โอ้ ยอย่าทำให้รักเดี๋ยวมันหลงเดี๋ยวมันรักฉันตั้งหลักไม่ทันเดี๋ยวจะรั้งไว้ไม่ไหวรักมันปักหัวใจทำไง จะดึงออกไปก็ดึงไม่ออกอย่าทำให้คิดเธอไม่รักฉันสักนิดเข้าใจผิดขึ้นมาฉันไม่รับผิดชอบมาทำให้เธอตลอดถ้าเพลอไปก่อนแล้วเธอจะว่ายังไง พร้อมกัน
เอ่อแฟนคลับเยอะมาก ตลอดทางเลยนะฮะ สุดท้ายสุดท้ายสุดท้ายจริงๆ
เอามิ้งมิ้ง
<laughs> สุดท้ายสุดท้ายจริงๆ
มาแล้วเสร็จแล
สุดท้ายจ้ริงๆ
วสุดท้ายจริงๆค่ะ
สุดท้ายจริงๆ ตอนนี้ละครก็ on air อยู่ด้วย
ใช่ค่ะ
เวลาพักมีไหม
<laughs> ไม่มีเดี๋ยวกลับไปนี่ต้องไปซ้อมเต้นอีก
อืมซ้อมเต้น
ใช่พรุ่งนี้เช้าถ่าย เอ็ม วี ค่ะเป็นเพลงเอ่อเพลงประกอบละครสองเพลงด้วยกันค่ะ
เอ็มวี เออ แต่วันนี้ที่เราเห็นคือน้องเปาขนโชว์ใหม่มาด้วย
ใช่เป็นโชว์ใหม่ที่มีความหลากหลายมากขึ้น
อืม
ค่ะ
ถ้าเกิดใครที่ตามดูเปาจากปีที่แล้วแฟนๆข้างหลังย่อมรู้อยู่ว่าตามเปาจากปีที่แล้วปีนี้พัฒนาขึ้นมาก
อืม <laughs> ค่ะ โอ้ยขอบคุณค่ะ
ใช่ไหมครับ
โอ้ยขอบคุณค่ะ
นั่นแหละเป็นยังไงบ้างแฟนคลับได้แรงใจจากแฟนคลับมากน้อยขนาดไหนในการไปงานแต่ละครั้ง
คือไปงานแต่ละครั้งเราก็เต็มที่ทุกครั้งอยู่แล้ว แต่ว่าเหมือนเอ่อปีที่แล้วก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ด้วยนะคะแล้วก็มีการพัฒนาไป
อืม
เอ่อเรื่อยๆเราคิดว่าเราอยากให้โชว์ของเราออกมาเป็นยังไงแล้วก็เอ่ออยากจะให้แฟนๆได้ดูแบบว่าที่ที่เราคิดออกมาแบบสนุกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม
คือเต็มที่
อืม
อืม
สุดท้ายแล้วเปา
ค่ะ
เปาวลีจะไม่มีเปาวลีพรพิมลในวันนี้ได้ถ้าไม่มีแฟนคลับเหล่านี้
<laughs> อ่า อ่า
เปาอยากจะฝากอะไรถึงพวกเขาบ้าง
<laughs> ก็ต้องบอกว่าที่จริงเอ่อ ถ้าเกิดไม่มีแฟนคลับก็คงไม่มีเปาวลีอาจจะแบบว่าเอ่อไม่มีคนที่ผลักดันอยู่เบื้องหลังนะคะ ก็ขอบคุณแฟนๆนะทั้งประเทศเลยนะคะที่เอ่อติดตามผลงานของเปาแล้วก็คอยเป็นกำลังใจให้เปานะต้องขอบคุณมากๆนะคะแล้วก็เอ่ออยากจะให้ติดตามแบบนี้กันตลอดไป แล้วก็เป็นกำลังใจให้เปาตลอดไปค่ะ
ฝากเปาวลีนักร้องบ้านนอกคนนี้ไว้ด้วย
อ่า <laughs> ใช่
<laughs> แล้วโอกาสหน้าเราค่อยเจอกันใหม่แล้วคุยกับน้องเปาใหม่นะครับขอบคุณนะครับ
ค่ะได้ค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ